สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาพบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาของเราจะพามาเก็บพริกเขียวส่งลูกค้ากันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ลูกใหญ่ ลูกสวยค่ะ กำลังสวยเลย นี่ค่ะ พนักงานเก็บพริกของเรานะคะ เก็บตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเรามาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะพริกที่เราเก็บ พริกตัวนี้รสชาติไม่เผ็ดนะคะ อร่อย เอาไปทำกับข้าวได้หลากหลายค่ะ ไปทำเป็นน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกขี้กา หรือว่าจะไปผัดได้หลากหลายเลยค่ะ ต้มยำทำแกงได้หมดเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นสวนพริกของเราที่เราเคยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามคนเก็บพริกหน่อยนะคะ ว่าวันนี้มีออเดอร์เท่าไหร่ สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้กำลังทำอะไร
เก็บพริก
เก็บพริก เก็บพริกส่งลูกค้าเหรอคะ
อืม ใช่ใช่
วันนี้มีออเดอร์เยอะไหมคะ
โอ้มีครับ มีออเดอร์ มีมาเรื่อยๆครับ ออเดอร์
ขายยังไงคะ ถ้าเป็นแบบพริกแบบนี้
ถุงละยี่สิบบาทพอ
หรอ แล้วขายเป็นกิโลเท่าไหร่อะคะ
กิโลละห้าสิบ
อ๋อ
ไม่ต้องแพง ให้พี่น้องได้กินได้
นี่ค่ะ ก็เป็นพริกจากสวนแลนาเฮานะคะ
พริกปลอดสาร
พริกปลอดสารค่ะ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ
มันก็จะมีแมลงลงบ้าง ก็มีเยอะ
นี่ค่ะ สวนของเราก็เก็บส่งลูกค้าเรื่อยๆนะคะ ตามออเดอร์ค่ะ เก็บสดเลยค่ะ จากต้นเลย ก็จะมีส่งลูกค้าในหมู่บ้าน แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง แล้วก็แม่ค้าตามตลาดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เป็นสวนพริกเล็กๆค่ะ เก็บส่งได้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็วันหนึ่งก็ประมาณห้ากิโลค่ะ ประมาณนั้น เพราะว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศสวนพริกของเรา นี่นะคะ ก็ปลูกไม่เยอะมากค่ะ แต่ตอนนี้คือลูกกำลังสวยเลยนะคะ
มองไปเห็นภาพถ่าย
โอ้ย อารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ด้านนี้ เดี๋ยวจะทยอยทยอยเก็บ เราจะเลือกแต่ลูกที่ใหญ่ๆ สวยๆ อวบๆ ส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ อ่า อย่างเช่น เดี๋ยวมาดู นี่ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เก็บ เราก็จะเก็บมาเลย นี่ค่ะ เราเก็บไปทานแล้วนะคะ พริกรุ่นนี้ เราจะมีเก็บไปเทสก่อน ทดสอบรสชาติก่อนที่เราจะขายให้กับลูกค้าค่ะ เพราะว่าเราจะได้บอกลูกค้าถูกว่ารสชาติพริกเป็นยังไง ตัวนี้ไม่เผ็ดค่ะ อร่อย เอาไปตำน้ำพริกหนุ่มได้เลย เอาไปคั่วใส่หอมใส่กระเทียม นี่นะคะ ช่วงนี้เราก็มีเจอปัญหาเรื่องแมลงวันทองลงพริกเหมือนกันนะคะ ตอนแรกว่าจะปล่อยให้เขาสุก แต่ว่าเราก็ ต้องทยอยเก็บก่อนค่ะ เพราะว่าอะอย่างให้ดูลูกนี้ ก็คือพริกเราไม่ได้ฉีดสารเคมี ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง มันก็เลยมีปัญหา เราฉีดน้ำหมัก แล้วก็ พวก ขี้เถ้าพวกนี้ค่ะ แต่ก็ยังเจอปัญหาแมลงวันทองมาลงเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาหนักมาก พอพริกเริ่มจะแก่ ก็จะเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ปลูกพริกก็คงจะเจอปัญหาเดียวกันนะคะ เราก็พยายาม พยายามแบบ ดูแลแล้วก็ รักษา ให้พริกเราสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดค่ะ เพื่อที่จะส่งต่อผลิตภัณฑ์ส่งต่อ สินค้าดีๆให้กับลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นหนึ่งคือดกมาก ดกจริงๆค่ะ แล้วก็ลูกกำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ขายราคาที่แบบเป็นกันเองไม่แพง ที่ราคาที่ลูกค้า ที่ผู้บริโภคสามารถซื้อได้ จับต้องได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกสวยๆเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ดกมาก เพื่อนๆพี่ๆท่านไหน มีข้อสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์การปลูกพริกของเราค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ทยอยเก็บพริก ส่งลูกค้ากันค่ะ มีออเดอร์หลายกิโลอยู่ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะว่า พริกของเราเป็นยังไง นี่ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจสวนเรานะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาเราสวัสดีค่ะ